กาลเกตผู้น้อยได้เที่ยวคอยนำหา ไอ้ผาหลวงนี้มาบ่สั่งลาสิมาบาน ตาหวานหวานสั่งลืมน้องผู้หมายปองไอ้เป็นคู่ ตัวให้น้องบ่มีหมู่แสนอดสูน้องนี่ท่าทางไอ้บ่ห่วงนำพี่ได้กราบตาวบ้านนี้ผ่านบ่มีเห็น สร้างใจเย็นเทนอชายคือเตือนสายเทนอเจ้า หัวใจเหงาอยากพอนา ไอ้ผาหลวงจังมาได้เห็นหน้าของโซซืน หากบ่เห็นน้องคมคืน ได้มายืนอยู่หน้าบ้าน นางจะตันใส่พี่ชายเอ๋ย เด้อพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยพี่สั่งป่าน้องไว้ลืมไล่คนเก่าพ่อคนใหม่ได้เว้าและลืมน้องผู้เก่าหลังเทน้อง ไอ้ผาหลวง ไอ้ผาหลวงตื่นตื่นมาคุยกันในหูเรื่องเดี๋ยวนี้เลยไอ้ผาหลวง
ผู้ใดคือมาแต่เศร้าแต่น้อมือนี่ไหม เอ้า กาลเกตตัวนั้นไหม กาลเกต เป็นอย่างคือมาแต่เศร้าแท้มือนี่
เธอเศร้าจังไหนมันสวยพอแห้งแล้วตัวเนี่ย
บ่
เมื่อคืนน่ะเป็นอย่างจังหนีมาก่อนกาลเกตบอกมาเบิ่งดู
พาลองขอโทษ เมื่อคืนนี้กาลเกตหูบ่ว่า กาลเกตน่ะผู้งามผู้งามงามกว่าหมู่ในขบวนฟ้อนเลยล่ะ
บ่ต้องมาแกล้งเว้าเรื่องอื่นดอก กาลเกตน่ะสร้างอายผาหลวงแล้วล่ะ
ไอ้เบาอีหลีกาลเกตผู้งามอีหลีสิสั่งได้ไงปานนั้นบ่
คือบ่ถากาลเกตล่ะ
ไอ้มีเหตุจำเป็นซื่อๆดอก
จำเป็นอีหยัง
บ่ต้องหูดอก
ผาหลวง ผาหลวงกำลังเว้ากับผู้ใดอยู่นั่นน่ะ ที่นอนของผาหลวงน่ะนุ่มนุ่มมีแห้งมีแห้งนอนตื่นขึ้นน่ะมาเมื่อยเมื่อยน่ะเศร้าเมื่อยเลย
นี่เธอเป็นไผกัน เธอมานอนในห้องของผาหลวงตั้งแต่มือใดกันนะฮะ
เมื่อคืนนี่จ้า
เมื่อคืน
จ้า
ไอ้ผาหลวงไม่อยากเห็นน้ำกาลเกตแบบนี้ฮะไม่อยากเห็นน้ำกาลเกตแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอ๊ยอ๋อเป็นยังก็จังห้องแห้งแท้เดี๋ยวนี้เว้ย อ๋อ ก็ธรรมดาละค่ะหลักแหลกพบเฮาสองคนนะเข้าใจกันสักอย่างเนาะผาหลวงเนาะ
บ่ฮู้
ไอ้ผาหลวงมากาลเกตดูไม่อยากเห็นแบบนี้
กาลเกต ใจเย็นก่อนได้บ่ ถือว่าสงสารลูกนกลูกกาเนาะกาลเกตเนาะ
อ๋อ ผาหลวงก็เลยสงสารเขา พาเขาเข้ามานอนในห้องของผาหลวงแม่นบ่แม่นบ่ผาหลวงแม่นบ่แม่นบ่
กาลเกต ท่อที่ให้พาหลวงขับไล่อิงฟ้าไป ทั้งที่เขายังบาดเจ็บอยู่สั้นดิฮะ
ผาหลวง ตลอดเวลาที่คบกันมา ผาหลวงไม่เคยเสียงดังใส่กาลเกตเลย บัดพอไม่เห็นผู้หญิงคนนี้นะ แสดงว่าผาหลวงฮักเขาแม่นบ่แม่นบ่ผาหลวงฮักเขาแม่นบ่
กาลเกตจ๋าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเลยความเป็นจริงแล้วนะผาหลวงเคยอิงฟ้าไปนอนในห้องอิงฟ้าก็มานอนนอกห้อง
คือบ่บอกตั้งสีแต่ที่แรก
คนจังผาหลวงน่ะ ความเราก็บ่มีเท่าใดแถมปากลายอีกต่างหากฉันบ่มักคนเว้าบ่ม่วน อิงฟ้าน่ะมาขอความช่วยเหลือจากผาหลวงซื่อๆดอกจ้า
ว่าอีหลีติ
โอ้ก็บอกอีหลีแหละเนาะ
อย่าตัวเด้อ
แมน แมนแมนแมน
บ่ตัวดอก
บ่เสียถามอีแม่เบิ่ง
นี่ ที่ผู้สาวงามปานนี้นะก็บ่บอกกันเนาะเฮ้ยโอ้ย
เอา โอ้
โอ้ย
เป็นยังไงแล้วบัดนี้
โอ้ยตายแล้ว
แกล้งเขาไรอ่ะ
โอ้ ย
พอ พอครับพอ
ไอ้เบสเสียงผาหลวงเป็นหยังอีอาไว้ไว้เนี่ย
พอ
โอ้ยมันเป็น
มาซอยเบิ่งแผลได้พอ
เอ้า
ไอ้เบสไอ้เบส
อะไรสิ
อิงฟ้าถึกฟันไหมไอ้
ฮะ ไอ้หยังเกาะ
อิงฟ้าถึกฟัน
มานี่ดูมานี่ดู
โอ้ไปหยังเลย
หลายผู้หลายคนเถอะลูกฮะ
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ผู้ใดฟัน
สองคนนี้มันผู้ใดวะ
บ่ฮู้จัก
อุ้ย
โอ้ยเบื่อ
ตัวมาซัวแท้ตัวเป็นหยังคือบ่ฟัน
ปากก็เจ็บแผลเถอะ
ผมบ่กล้าฟัน
เอากันเพิ่นให้ฟันตัวฟันบ่
ฟันอยู่
เว้ย